ครับ ตอนนี้ก็ก็จะเป็นขั้นตอนของการปอก ปอกกระดาษนะครับ
ปอกกระดาษ
ปอกบอน เออนะครับนี่มาดูนะฮะมาดูเทคนิควิธีการช่วยช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่า
ต้อง
เออ
ปอกอย่างนี้ค่ะเป็น
มันมันมีเทคนิคยังไงถ้าเขาบอกว่าถ้าถ้าปอกไม่เป็นมันจะคันใช่ไหม
เป็นมุมมุมมัน คันใช่ค่ะ
อ๋อมันมันต้อง
เนี่ยต้องปอกตามมุมมันอย่างนี้
ต้องตามมุมนะครับ
ค่ะ
อ๋อนี่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเลย โอ้นี่เนี่ยนะครับ คือไม่งั้นมันจะกินไม่ได้เลยนะครับแล้วคันนะครับ
กินไม่ได้คัน ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย เทคนิคต่างๆเนี่ยนะครับ มันมาจากเชฟผู้ชำนาญการนะครับ เป็นของหาหาก็หายากแล้วครับ
อันนี้ หายากไม่มีหรอกทุกวันนี้
ยังจะ หาได้แล้วจะจะได้กินเนี่ย
สาบสูญแล้ว
ก็ต้องยากอีกนะครับเพราะมันต้องต้องรู้วิธีด้วยนะครับ
<laughs> สาบสูญแล้ว
มันสาบสูญไปแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ
<laughs> เด็กสมัยใหม่เขา ไม่รู้จักหรอก
เด็กสมัยใหม่จะไม่รู้จักนะครับ
จ้ะ
แต่ผมผมได้ได้ชิมมาแล้วฮะก็ ก็รู้สึกว่ามัน แบบว่า เอายังไงดีฮะจะอธิบายยังไงว่าผมว่าผมชอบกินส้มตำนะครับ ส้มตำที่แบบตำเด็ดๆอร่อยแล้วนะครับ
สู้กระดาษไม่ได้
มาเจอกระดาษเนี่ยฮะ
<laughs> เด็ดกว่า
หรือบอนเนี่ยนะครับ
เด็ดกว่า
รสชาติดีมากๆฮะเพราะยิ่งตำใส่ไข่มดคือตำใส่ไข่เอ้ยใส่มดแดงเลยนะไม่ใช่ใส่ไข่มดแดงนะฮะ
หมดแดงหมดแดง ใส่หมดแดง
นะครับ
หมดแดงสดสด
มดแดงสดๆเลยเนี่ยเนื้อนี้ก็หน้า นี่หน้ามดแดงไหมครับเนี่ย
จ้ะ
โอ้โหนะครับ นี่เราเราให้เห็นวิธี วิธีในการปอกกระดาษนะฮะ
ไม่ต้องเสียดาย
บอนนะครับ นี่ฮะแล้ว
มุมมัน
เราเราเอาออกไปเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ยจะส่วนที่เราจะเอามาตำหรือมามาแกง
อ่า
กระดาษเนี่ย มันจะเหลือไม่เนี่ยฮะเป็นส่วนที่สำคัญที่มันจะไม่คัน นะครับ ก็บอกว่าปอกดีแล้วอะตอนจังหวะที่เราจะมาเรียกมาสับใช่ไหมหรือมาอะไร
จ้ะจ้ะ
เออก็ต้องมีเทคนิคอีกนะครับไม่ไม่ไม่อย่างนั้นนี่ก็จะจะคันอีกเหมือนกัน
คันกินไม่ได้คัน
กินไม่ได้ครับ นะครับ
ต้องเอามุมมันออกหมดอย่างเงี้ย
อืมเนี่ยผมเชื่อว่านะครับคลิปนี้เนี่ย น่าจะยังไม่เคยมีใครทำอะนะครับ
ไม่มีหายาก
หายากครับเพราะว่ามันหากระดาษก็ยังหายากแล้วฮะ
จ้ะจ้ะ
นะครับ แล้วเชฟนะเชฟก็หายากด้วยนะเชฟ
<laughs>
โอ้นะครับผมผมอยากจะชวนเชฟเปิดร้านอยู่เนี่ยแต่บอกว่า มันเปิดได้ฮะแต่หากระดาษไม่ได้ฮะ
กำลังปลูกเต็ม
อ๋อกำลังปลูกอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไอ้จะออก Netflix เลยดีไหมเนี่ยฮะ <laughs> เออนะฮะ
เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วนี่
เริ่มได้แล้วนะครับ
จ้ะ
อืมเนี่ยนะครับมาดูเลยเห็นเห็นกันเนี่ยบางคนบอกว่ายังนึกภาพไม่ออกนะครับบอกว่าเอ๊ะมันเคยเห็นตั้งแต่สมัยเด็กนานมากนะครับ แต่ก็ มันเป็นความทรงจำลางๆนะความทรงจำในลิ้นชัก แต่ตอนนี้ครับเราเปิดลิ้นชักมาให้ดูนะว่าเนี่ยกระดาษมันหน้าตาเป็นอย่างนี้การการปอกก็เป็นอย่างนี้นะวิธีการนะ
ได้แล้ว
นะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นี้แหละ
อ๋อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ทีนี้ เอาไป
อ๋อ อ่าแล้วครับ
เดี๋ยวล้างก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปล้างก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อในคลิปต่อไปครับ
ก่อน เดี๋ยวล้างก่อนแป๊บนึง
อ๋อ กระดาษไม่ล้างเหรอ ไม่ให้ล้างครับ
ล้างก่อนตา ล้างเด้เลี้ยงลูกใช่ไหมบัน
อ๋อ